สวัสดีครับพี่น้องพวกกระช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องพ่อ
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจ้ารถด่วนหมดเรื่องไหนเจ้าคือมาหอดก่อนหมู่ก่อนบ้านก่อนเมืองเขา
คนบ่รู้จักเนาะ
<laughs>
ทู่พวกเกิดอยู่ศรีสะเกษอยู่แถวศรีสะเกษเขารู้จักเบิดเขาพากันแล่นอ้อมกลับขึ้นไปทางเก่ามันไปกันทะลักคุณแล่นไปยังคุณอยู่เลยเนาะ
โอ้ยบ่แม่นใคร
เขา เขาบ่รู้จักเขา
ใครเจ้าบ่ได้ครับเลยเจ้าไปหาซื้อหอมแดง
เออเออว่าเอออันคืออยู่ไปหาหาไปหาเบิ่งสวนหอมแดง
เออนี่พี่น้อง
แต่ว่าบ่ได้พ่อพ่อเคยขับรถล่องอยู่นะ
เออวางอยู่วางเศร้าคักขนาดพี่น้องเอ้ยนี่
ไปผมใจก็พ่อสิได้รู้จักอยู่ก็เลยมามา
พ่
ตอนเขาเจ้า
อย่านบ่นี่มานอนวันนี้ย่านบ่
มองไปทะยานปลอดภัยดีที่สุด
<laughs>
บ่มีบ่มีบทสวดหลายพออยู่อยู่อยู่หม่องเขาเซาจักหม่อง
นี่พี่น้องเขาเอิ้นว่านี่นะพี่น้องวัดปางกู
เออ
เสียวเสียวเหรียญนี่สิห่างไปประมาณจักโลนะ
หกโล
ประมาณหกกิโล
หกกิโลหกกิโลเจ็ดร้อยเมตร
มื้อเช้าก็จังทยอยกันออกเนี่ยยามมื้อเช้าที่เวทีเขาสิมาพอที่เวทีเขาแวะเข้าบ้านเขาอืมส่วนนั้นก็บ่เกี่ยวดอกเวทีก็เรื่องของเขา
เวทีมันบ่เกี่ยวดอกมันบ่รู้เจ้าของ
อืม ที่เฮานี่เดี๋ยวอืมนี่ครับพี่น้องฮอดแล้วล่ะเป็นตาอยู่อยู่ดอกแต่เป็นแต่เขามาบ่ตุ้ยเขามาจากสีฮ้อนๆจักหน่อยอยู่เขาวัดเขาว่านี่
รถบ่รับเหมา บอกอันมาด้วยขับรถบ้านมาบอกบอกแกน้ำลาดยางมาได้แบกฝากบ้านมาไปขอโรงเรียนเดียวกันนี่
ให้ให้เจ้าให้หลานเจ้าแล้วปุ้ยไปทาดักบอกเขาแล้ว
ไปพี่ คุย
ปุ้ยมึงทาดักบอกเขาแล้ว
คุยไปบอกกันเลย ไปเขาพุ่นเลยเขาหันอีพอ
ทาดักได้ปุ้ยเด้อ
อีพอว่าขยับแล้วว่านั่นแล้วไข่แล้วไข่แล้วไข่
เพราะว่าเพิ่น
นี่การสิไล่เขาเม่มหุ่นแล้ว
แห้งเลย
บอกไอ้เพิ่นเลี้ยวเขาแต่ตัวหกล้อมาได้อยู่หกล้อน่ะเขารอด
เขาหลอกเขาได้เยอะรถบ้านเขาเยอะ
เออแต่รถบัสเพิ่นไปจอดโรงเรียนพุ่น
ไอ้เรียบร้อยสุดรถเขาจอดอยู่
เพิ่นเหมารีสอร์ทแล้วนะนั่นหอประชุมนั่น
เออ
เพิ่นเหมารีสอร์ทแล้วหอประชุมนั่น
เออหอประชุมเลย
เพิ่นเหมาไว้แล้วให้ให้ให้แดนเซอร์
เออแล้วมาบอกแล้ว
ผู้จัดแล้วมาบอกเราผู้จัดกับสุดยอดเลยพี่น้อง
เว้ยสุดยอด
โอ้บางคือดีแท้อย่าอย่าโตนเด้ออย่าโตนน้ำเด้อ <laughs> นี่ครับพี่น้องอ้าวนายพอมันมาผู้เดียวมันมาก่อนหมู่เนี่ยอ้าวเอามากับไผเนี่ยเอาลุงไปใส่ลุงทิมนะโอ้ลุงกับสินอนที่กันอยู่นี่กัน
นอนในแถวนอนรีสอร์ท
เออแล้วแต่เพิ่นดอกเพิ่นผู้บริหารแล้วแต่เพิ่นดอกนั่นนั่นนี่พี่น้องอันนี้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งโรงเรียนเพิ่นปิดอยู่หรือยังไงเนี่ย มื้อนี้วันอาทิตย์ได้หนู สภาพมัน <laughs> พาดวัด
เปล่า
ครับ
บอกเขาเรียนมาเนี่ยลุงเยี่ยนเรียนของ
เจ้าบอกพวกปุ้ยไปดักทาเพราะเจ้าหูเจ้าก็หูอยู่ว่ารถบัสไปไหนบอกซ้ายออกขวาได้นะ <laughs> ได้อยู่ได้เบิดเลยจอดจอดระหว่างจอดยาวเลยเลยระหว่างนั้น บ่เด็กหน่อยเขามานอนนี่นะพออยากนอนตากลมอยู่นี่นี่ ครับ
คันคันว่ามาจอดนี่ก็ไม่จอดต่อไปแล้ว
นั่นแหละจอดต่อดาก็ได้แต่ถ้าไปไม่ได้มาผีก็ได้ นี่น้อง นอนที่ประชุมนี่แหละนี่ แต่เน้นความสะอาดให้เพิ่นตัว นี่นี่เลยพี่น้องชีวิตหมอลำ หลังจากที่เขาเดินทางมาจาก ศรีเมืองใหม่ครับพี่น้องเกือบสองร้อยโล ร้อยเก้าสิบร้อยแปดเก้าสิบเนี่ยพี่น้องเนาะนี่ มากอะ พักผ่อนตัวพี่น้องให้พักผ่อนเต็มที่เพราะมันหาแลนใหม่แลนไหลไหม <laughs> วัดพักผ่อนกันนอนผูกเปนอนเย็นๆสบายสบายพักผ่อนเต็มที่ตัว ย่างคอยนอนก็นอนตัวเพราะแม่ว่า บ่นอนไม่งานไปคนป่วย <laughs>
มันมันมันบ่เป็นมันบ่เป็นคุยเพราะสิได้ย่างคนมือเนี่ย
ยามนอนค่อยนอนเข้าใจบ่ยามเป็นงานไปคนป่วย <laughs> นี่เห็นบ่นี่ ยามนอนค่อยนอนคือนอนนี่นอนนี่ นอนจนหนาวหมดแล้วไม่ต้องใส่พัดลมเลยเนี่ย
นี่ได้เสียวผ่าผมผม
โอ้ห้องน้ำสะดวกสบายผมเนี่ยโอ้ยมันเป็นห้องน้ำปั๊ม ทีมงานเราก็มาบางส่วนแล้ว ครับ ปุ้ยป่ะ <laughs> นี่ครับพี่น้องโอ้วัดสวยงามครับพี่น้อง ถึงแล้วที่พักเราเนาะ นี่ สงสัยเพิ่นมีงานครับทางนั้น นี่จังไหนก็จะลืมพี่น้อง มือนครับ ลานข้างปั๊มปตทพี่น้องปางกูแหละแถวเคยมาเล่นของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขาแหละเคยมาเล่นสองรอบแล้ว เพิ่นมาพรุ่งนี้บัตรร้อยสี่สิบแต่เพิ่นขายลงหนาไปแล้วพี่น้องพันสองพันใบได้ละพุทธเพิ่นมาก็ดีครับพี่น้องเพิ่นขายลงหนาไปแล้วแปะสองพันแล้วเอา สุดยอด นี่แหละพี่น้อง ผู้จัดที่ดีเพิ่นก็ย่านเฮา บ่ได้พักในพรยานเฮาบ่มีบางอยู่บางเศร้าเพิ่นกับ มาให้เฮาอยู่พี่น้องนี่ นี่ นี่พี่น้อง ปุ้ยไปถ่ายอยู่บอกอยู่ มีปุ้ยยืนถ่ายอยู่ นี่ครับพี่น้อง มันขึ้นอยู่ดอกมันมาโลด โอ้วัดเป็นงามดีพี่น้องสวยงามดีพี่น้อง นี่ โอ้สวยงามดีวัด ที่ขายเป็นโรงเรียนได้นี่ โรงเรียน พระโรงเรียนเจ้าพี่น้องเนาะ นี่ เข้าวัดครับ นี่ครับพี่น้อง โรงเรียนปางกู่วิทยาพี่น้องเป็นโรงเรียนนะพี่น้องนี่ เป็นทั้งโรงเรียนเป็นทั้งวัดพี่น้อง นี่ครับ โอ้ยโอ้สวยงามอยู่ นี่ครับเอา จังใดก็จะลืมพี่น้องผู้ใดช่วยใจก็มาให้กำลังใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อหรือว่ามาหากันเลยพี่น้องนี่ ทีมงานเราพักแรกอยู่วัดปางกู่นี่แหละพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ทางนี้เฮาที่ว่าเมื่อก็เจอกันที่ ข้างปั๊มปตทพี่น้องแยกปางกูทั้งหมดเดี๋ยวบ่าวตุ้ยสิไปรายงานพี่น้องเบิ่งพี่น้องเนาะเอา คลิปนี้ฝากไว้สำหรับคลิปหน้าจะพอไหม เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจกันพี่น้องเด้อ พรุ่งนี้เจอกันแน่นอนพี่น้องเต็มวงพี่น้องเนาะ ชุดใหญ่ไฟกระพริบแน่นอนพี่น้องสอดแจ้งผู้จัดทำนายพี่น้อง บัตรร้อยสี่สิบบาทพรุ่งนี้นะพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้ฝากไว้สำนี้เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์บ่าวตุ้ยพี่น้องนะครับเป็นกำลังใจทีมงานสาวน้อยลำเพลิน show นะพี่น้องเนาะเอาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ